Let the darkness take control.
อาริกาโตโกเซมาเซ อ่า วันนี้มาอยู่กับผมเอง brightZaa หนึ่งสองสามสี่ทีวี เย้ วันนี้นะคะเราจะมาเล่น Mad City กัน ก็คือ map เดิมนะ แต่มันเปลี่ยนไปเยอะมากเลยทุกคน แบบทุกคนดู map ดิ เปลี่ยนไปเยอะมากเลยอะแม้เงินผมก็หายอะเงินผมก็หายคิดดูทุกคน เนี่ยคุกยังเปลี่ยนใหม่ทุกคน มาเรามาเล่นกันเลย จะไปปล้นธนาคารเฮ้ยทุกคนผมได้นี้มาว่ะ ไปไปไปแหกคุกกันทุกคน แหกคุกแหกคุกเฮ้ยอย่าทุกคนอย่าบอกคำตำรวจนะเงียบเงียบไว้เงียบเงียบทุกคนเงียบเงียบเออเคเคเคอู้ทุกคนผมรอดละโคตรชิลทุกคน นี่ผมได้เวลห้าละมาทุกคนเฮลิคอปเตอร์เอา You can spawn อ๋อทุกคนผมต้องออกจากเขตนี้ก่อน นี่ อืม เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวผมเสกเฮลิคอปเตอร์ตรงนี้เลยแหละแถวๆเนี้ย ทุกคนดู อ๋อเหลือร้อยยี่สิบเอ็ด second อ๋อเหลืออีกสองนาที เราก็วิ่งไปก่อนแล้วกัน เราอยากบินฮะ เราไม่อยากขับ เราชอบบิน เป็นเป็นวัยรุ่นชอบบินร้อยหกอืม ผมเสกผมก็รอนะฮะ ผมจะรอถึงอันนี้นะฮะ ตอนที่เฮลิคอปเตอร์เสกได้แล้ว สาม สอง หนึ่ง นี่นะครับ ตอนนี้เราก็ spawn เฮลิคอปเตอร์เป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ผมก็ขี่ไปแล้ว ผม ผมลืมกดถ่ายไงตอนขี่อะไปครับทุกคน เราก็ไปกันเลย ครับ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 แป้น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 โอ้เฮลิคอปเตอร์เสียงแป้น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 แล้วก็ไปกันเลยรังโจรอยู่ไหนเนี่ยทุกคนรังโจรอยู่ไหนครับเอ้ยรังโจรเฮ้ยรังโจรอยู่ไหน ทุกคนอ๋อนี่ไงทุกคน ผมกระโดดเรียงเลยนะสามสองหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวใครคุ้นคุ้นเฮ้ยกัปตันเอ้ยกัปตัน
สวัสดีจ้า
เอ้ยทุกคนมาได้ไงเนี่ยเฮ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กัปตันจากช่องกัปตันเกมเมอร์ จี ที ซี ที จี นั่นเอง เขามาได้ไงก็ไม่รู้
ผมเข้ามาเล่นๆอ่ะผมก็มาเจอไบร์ทอ่ะไบร์ทก็เล่นนี่
เฮ้ยไม่ได้จัดฉากนะอันนี้เจอกันจริงๆเลยนะไม่ได้จัดฉากนะทุกคน
จริงฮะจริงฮะจริงฮะ
เอออยู่ดีๆก็เจอกันนะเอ้ยกัปตันเข้ามาเอาปืนดิ
ลืม แบบ
อุ้ยอุ้ย
เอาฟาร์มาสดีกว่า
ฟาร์มาส <laughs> อันนี้นะเขาเขาชอบเล่นอ่านี่เขาชอบเล่น อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ Free Fire จนเขารู้ชื่อปืนทั้งหมดแล้วนะฮะ เฮ้ยเปลี่ยนเสื้อ
แม่แล้วแม่แล้ว
เปลี่ยนเสื้อ
เป็นยังไงเปลี่ยนไม่เป็น
เนี่ยตรงนี้ตรงนี้เปลี่ยนเสื้อเลยเปลี่ยนเสื้อตรงนี้
เนี่ย
เดี๋ยวเราไปปล้นอะไรกันก่อนดีกัปตัน อืมหรือจะยิงอ่ะมาดี มามามาทุกคนทุกคนกัปตันกัปตัน อ้าวอันนี้ไม่ใช่ของผม เอา
นู่น นี่
อะไรอ เอา
นี่
เอาใจด้วยเอาอะไรวะ มากัปตันขึ้นมา
เฮียว
อืม
อะไรกันนะไปปล้นอะไรปล้นธนาคารเลย
หาก่อน ธนาคารปิดอยู่
อืมเปิดแม่งเลย
เฮ้ยผมไม่กล้าไปเออธนาคารยังไม่ปิดนี่หว่าทุกคนก็ไปกันเลยดิ
เนี่ย เอาระเบิด
เฮ้ยธนาคารอัปเดตใหม่ว่ะทุกคน
นี่นะครับ
ปล้นง่ายขึ้นกว่าเดิมมั้ยเนี่ย
ผมก็ว่างั้น
เดินวิ่งถือวิ่งถือมีดอะมาดิใครจะสู้อืม
เดินถือปืนนะเอาดิ
นี่ทุกคนอัปเดตใหม่โคตรสวยเลยทุกคน โอ้ต้องรอด้วยกัปตัน
ไม่ไหวละ
อืมเอาเร็ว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 เออช้า เร็ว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 ทุกคนทุกคน เฮ้ยเงียบเงียบนะอย่าให้ตำรวจมานะทุกคนเงียบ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  ไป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 
ไปไป
อึ๊บ ตู เออ อุ้ยระวังเลือดไหล
ผมไม่ ผมผมผมเดินผ่านไปเลยอ่ะ
ผมเดินผ่านไม่ได้มันตีแรงจัดเลย ทุกคนอู้เกือบตาย อุ้ย
นี่ไงเงินทุกคน
กองเงินกองเงินหยิบดิทุกคนรออะไร
ไปหยิบของกูมาหมดเลยนะ
<laughs> กดค้างกดค้าง อุ้ยอุ้ยทุกคน
ขอขอบ้างขอบ้างดี
ทุกคนเก็บเก็บเก็บคนละครึ่งคนละครึ่งแบ่งกันแบ่งกัน คนละกี่ล้านดีคนละสองล้าน
ผมไม่ได้เลยอ่ะ
เองก็เก็บดีตรงเนี้ย เอ้าไม่เก็บอีกเราเก็บก็ได้
เดี๋ยวมัน แป๊บเดี๋ยวรอนี่เราไม่ได้เงินสดเลยมันขึ้นศูนย์อยู่อ๋อมันต้องครบให้แปดอันเหรอ
ใช่ใช่แล้วเราต้องกลับไปที่รังโจรไง อุ้ยแต่พวกเรากลัวอะไรเรามีเฮลิคอปเตอร์กัน
จริง
ใช่ไหม โอ้แล้วทุกคนหน้าจอผม
ใช่ใช่ใช่
bug โอ้โหโดด obby ได้ไหมเนี่ย ทุกคนผมโดด obby ไม่ได้แน่เลยตรงนี้
นี่มันไปเลย
แล้วเราออกไงทุกกัปตัน เราโดด obby ไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
เออเดี๋ยวพาไป
เอ็งกลับเลยเอ็งกลับเลย ผมว่าปล้นธนาคารเดียวได้ผมนี่ก็บุญแล้วนะ
จริง
เอ้ยกัปตันกัปตัน เร็ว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  เฮ้ยเงียบเงียบเดี๋ยวตำรวจมาเงียบเงียบ ขึ้น
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โอ้แล้วมันอยู่ตรงนู้นรังโจรอยู่ตรงนู้นนะครับทุกคน เนี่ยเวลาหน้าจอบั๊กผมก็จะขับเหวี่ยงอย่างเงี้ยแหละ
ไปเลย นี่ไงนางจูน
สวย
แล้ว
คนเดี๋ยวผมไอ้นี่เดี๋ยวผมก็เดี๋ยวผมออกเข้าใหม่นะฮะ
แล้วเงินทำไงอ่ะ
เออนี่ไงได้เงินละ ฮู้
อันไง โอ้ได้เยอะ
เดี๋ยวสิบทุกคน ได้ตั้งห้าพัน เดี๋ยวผมขออนุญาตออกเข้าใหม่ก่อนนะฮะสามสองหนึ่ง
ผมได้มาห้าพัน
นี่นะทุกคนผมก็แหกคุกเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่า นี่นี่ได้ได้มาแล้วเฮลิคอปเตอร์ เดี๋ยวผมไปรับนะเอ้ยเดี๋ยวผมไปหากัปตัน
ใช่ใช่ใช่
อืม ปึ๊บ
มายังครับ
กำลังไปครับ
คุณไบร์ทมายัง
กำลังไปครับพี่สุดหล่อ เป็นไงโอ้โหอย่างเท่มาอย่างเท่
เอ๊ะ
เดี๋ยวผมไปเอาพวกปืนก่อนนะครับทุกคน
ไปเอาปืนก่อนเร็ว
เดี๋ยวไปแหกคุกกัน แหกคุกแค่สองสองธนาคารก็พอแล้วมั้ง
เดี๋ยวผมไปอยู่กับไบร์ทนะ
เดี๋ยวค่อยมาต่อ อี พีหน้า
ส่งธนาคารพอแล้ว
ใช่ปะ
ใช่ใช่
ตอนนี้จะสิบนาที
อันนี้อันนี้คืออะไรชุดอะ
ชุดเกราะ กี่บาทวะน่ะ ซื้อ armor
โหสี่พันแม่งไม่น่าซื้อมาเลย
สี่พัน โอ๊ยเกม bug อีกแล้วทุกคน
อะไรเหรอ
เจริญพร ทุกคนผมออกเข้าใหม่กัน อ่ะทุกคนผมก็แหกคุกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยผมก็เสกให้ อืม
เมื่อกี้ไบคุณไบร์ท
ทุกคน ผมเสกไม่ได้แล้วผมเสกรถละกัน เดี๋ยวผมพาเว้นเว้ยทุกคนเดี๋ยวผมพาเว้นรถ เฮ้ยทุกคนรถมันไวขึ้นมากเลยอะทุกคน โอ้โห
ไม่ เนี่ยรถรถมันไปนะ
มันไวขึ้นแบบ exclusive เลยทุกคน
จริงผมชอบ
ทุกคนลองเทียบกับอ่าอี
เวเวลาเวลา
พีหนึ่งกับตอนนี้ดิครับทุกคนรถอย่างไวเลย อี พี นี้ ใส่เทอร์โบด้วย
เวลาเครื่องใช้ลื่นๆอ่ะ ยิ่งขับรถถนัดเลยอะดีเลยอ่ะยิ่งใครเครื่องใช้ลื่นๆอ่ะ
ใช่ครับ ก็ก็จริงอยู่ ฮีโร่ อุ้ยฝ่าฮีโร่มาแล้วหนึ่งลาย อูเองเมื่อกี้เราผ่านฮีโร่มาเลยอะ
โอ้ไบยังอยู่ขอบๆนั่นเลยเหรอ
อู้เกือบแตก
ไปกระโดดเลย ไปเองขี่มาจอดตรงนี้นั่นไงได้เห็นหอยเองแล้ว
พออะไรล่ะเราขี่รถมา
เอาเอาวะ เราเองไปอยู่อะไรตรงนู้นอ่ะไอ้อยู่ข้างหน้าเรา
นี่มาแล้วนะครับทุกคน
ไง
ผมก็ไปเอาปืนอ่ะ วันนี้แค่สองธนาคารก็พอละมั้ง
แล้ว ใช่ฮะ ไปเลยนะครับทุกคนก็จะขี่ฮอไปนะครับ
ตอนนี้ผมน่าจะเสก โอ้เจ็ดเก้าวิ ผมขอตัดไปตอนที่เสกได้เลยละกัน
ไปไปไป
ตอนนี้เราก็ได้เสกฮอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็ไปกันเลย
ใช่ เลย
จะรอรีรีรออะไรทุกคน
อาจารย์กระจ้า
วิธนาคารอัปเดตแล้ว
ใช่
เพิ่งโดนปลด ไป กัน ไปกัน
แป๊บหนึ่งเร็ว เราแหลก แป๊บหนึ่งนะครับทุกคน ผมแหลก
ตอนนี้นะผมก็ขอ ไปก่อน
เฮ้ยไปเราโดนยิง อ้อเราตาย
ตานไม่
เนี่ยเราไม่ชอบไอ้พวกเนี้ยมันชอบมา
ตำรวจเหรอ
ใช่ตำรวจมาไปเต็มเลย
ไปก่อนแล้ว คนทุกคนเร็วเร็วเร็ว Open the door ต้องมี key ต้องหา key ทุกคน key อยู่ไหน อ๋อทุกคนต้องยิง พวกนี้
เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราไปไว้เรารู้ธนาคารอยู่ไหนจำได้อยู่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยทุกคนผมโดนยิง โอ้ทุกคนวันนี้แผนการไม่สำเร็จว่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมแหกใหม่ ผมไม่ตายว่ะทุกคนผมยังอยู่ เอ้ยทุกคนผมไม่ได้อยู่ผมไม่ได้กินข้าวแดงว่ะทุกคนผมยังกินข้าวข้าวปกติอยู่
เมื่อกี้ผมเกือบกินข้าวข้าวแดงเลยนะ
เออเกือบกินข้าวแดงเหมือนกันเมื่อกี้ โชคเข้าข้างเกิดมาเป็นโจรเหมือนเดิม ทุกคนผมผมลองเปลี่ยนสถานที่ไปดีไหม
เดี๋ยวเราไปปล้นธนาคารก่อน
เออผมว่าไปปล้นธนาคารดีกว่า
เราเดินไปได้แหละ เดี๋ยวเสกรถก่อน
เสกเครื่องบินกันฮะผมไปธนาคารแหละ
ผมเสกรถนะ
อีตำรวจถ้าตำรวจไม่มานะ อุ้ยรถบินได้รถเหิน
เกินรถเถิดเร็วอะ
คนทุกคนไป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  วิ่งวิ่งวิ่ง
ตำรวจมาเต็มเลยครับทุกคน ผมอยู่ในธนาคารแล้วเนี่ย
วิ่ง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  ไอไอบนหัวที่ชื่อสีแดงๆคือเพื่อนเรานะ
อุ้ย อืมไปรอเราด้วยดิ
เคเค
อยู่นี่
รีบเข้ามารีบเข้ามาเอา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวไปเจอกันตรงนั้น
ตำรวจเหรอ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  ตำรวจก็โดนยิงได้เหมือนกันแหละ อืมตำรวจตายแล้วนะและมันจะเปิดไงทุกคน
นี่ครับซ้ำศพครับนี่นี่นี่
ใจเย็นใจเย็นใจวัยรุ่น เอฟ เอฟ อันนี้สับไปเลย
มีระเบิด
อ๋อระเบิดเหรอ
โอ้ทำอะไรแม่งไม่ได้เลย
อุ้ย เลื่อนลบเลยกู
ได้แล้ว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 
เอ้ยอย่าเล่นระเบิดเลื่อนรถ โอ้หลายชั้นเหลือเกิน
ได้แล้วได้แล้วมานี่
ไปคนแรกเลยทุกคน
สวย
บุคคนแรกเลย
กระโดดเพื่อไม่ต้องกระโดดหรอก ผมเอาตังค์ก่อนขโมย
พลิกล็อกพลิกล็อกนี่ได้แล้ว
โคตรเยอะเลยทุกคน
ขโมย จริงครับทุกคน ขโมย
ของผมในกองใหญ่เลยครับเป็นล้านเลยของจริงอ่ะ
ใช่ครับ การขโมยเป็นสิ่งไม่ดีอย่าทำตามนะฮะ
ใช่อันนี้คือเกมนะครับ
ใช่ครับเราทำเพื่อความบันเทิงนะฮะ พี่ๆน้องอย่าทำตามเด็ดขาดนะฮะ
ใช่ฮะใช่ฮะ ใช่ใช่ใช่
เอ้ยกัปตันกลับกลับกลับเรากลับแล้ว
เหมือนกันเราก็กลับแล้วว่าเรา
ของเราครบแล้ว อุ้ยเจ็บ
โอ้ต้องผ่านเลเซอร์เลือดเราเหลือเท่าไหร่จะรู้ไหมเนี่ย
ตีโคตร เอ็งเอ็งเอ็งเดินผ่านเลยเหรอเอ็งเดินผ่านเลยเหรอ
เลือดเราเหลือสิบ ใช่เราเดินผ่านเลยกลัวอะไรวะ
ทำได้ไงวะ เข้ามาเดินผ่านมาดิอ้าวไม่อยากเดินผ่านเหรอ
เลือดกูเหลือกระต้อยหนึ่งเดินผ่านไม่ได้
อ๋อโอเค อู้รอดว่ะทุกคน
กูอยาก
เกือบดักเจอตำรวจ อ๋อ mission เราจะสำเร็จไหมทุกคน
ไม่อยู่ทางไหนเนี่ย
กำอยู่เฮลิคอปเตอร์เลย เร็ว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 
อ่ะอยู่ตรงไหนวะ
หน้าธนาคารมาเร็ว อุ้ยรีบมารีบมา
นี่เดิน นี่เดินผ่าน โอ้ยแล้วผมมาตรงไหนอีกเนี่ย
เอ็งเข้าลิฟต์มาดิ
มันไปตรงไหนอะ
เข้าลิฟต์ มายังมายัง
โอ้ ยแม่ง
เอ้ยกัปตัน
หาทางออกไม่เจอตาย
เข้าลิฟต์มาเข้าลิฟต์มาแล้วก็เข้าทางเขียวๆอ่ะ แล้วมันจะมีทางออกอยู่
ตายแล้ว ตายแล้วไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวปล้นใหม่
โอ้โห กัปตันทำอ่าภารกิจไม่สำเร็จนะฮะผมทำสำเร็จ Yes
ผมหาทางออกไม่เจอครับทุกคน
ทีมแฮชแท็กน้องกัปตันนะฮะแฮชแท็กน้องกัปตัน
ใช่หาทางออกไม่เจอ
แฮชแท็กน้องกัปตันเอาหาทางออกไม่เจอ แฮชแท็กเลยฮะตอนนี้
เดี๋ยวผมไปใหม่
นี่นะฮะผมก็ mission สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย จบคลิปเลยแล้วกัน
คลิปเลยจบคลิปเลย
โอเคถ้าใคร
ครั้งนี้ผมไม่สำเร็จนะ
<laughs> โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตาม
แล้วก็
แล้วก็
อย่าลืมกดติดตามช่อง กัปตันเกมเมอร์ ที จี จี ด้วยนะครับ
เย่ ไปแล้วนะฮะ
ไปละไป
เจอ เจอกับสองหูคู่ป่วนนี้ได้ในคลิปหน้า
ใช่
ครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะ มาฮะ
สวัสดีค่ะอันนี้นะคะเออ บอกอันนี้ค่ะใครจะเล่น Free Fire กับผมก็เดี๋ยวผมบอก อยู่ดี
Free Fire และ Roblox นะฮะ
เดี๋ยวผมให้คนไปตัดพอตัดคลิปเสร็จเดี๋ยวให้ส่งไปในทางอันนี้นะครับ
Free Fire และ Roblox ของผมกับกัปตันนะฮะ
ในคลิปเลย
แต่คนเยอะกันก็
ใช่ค่ะ
ไม่คงไม่เยอะหรอกนะ
เออมามามาช่วยผมแบกแรงได้นะผมแบก
Yeah, I got what grand on my dummy up buckle. Two quarter million, my go yard duffel. I went the gang, so you still got a shovel. One with the drip and just learn how to hustle. Look at your bitch through these D L by four, cause I get me some head, she been that shit over.